น้ำเด้มันเป็นเป็น
สบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้อง เบิดสุขุสุคน ตอนแรงมื้อนี้เอื่อยมานำทุกคน สลัดมาแล้วแล้วก็สลอย
ของเฮีย
สะพรบอแอกแล้วก็ห้ามหน่อยทุกคน ทีมงานเฮามื้อนี้มาอยู่หาคนหกทางผู้ถือกล่อง
เออ กระเถามานำ
พ่อเฒ่าก็อยู่นี่ทุกคน <laughs> โอ้ยหยอกซื้อไปเยี่ยงกบเด้อพ่อเฒ่า
ที่กินน่ะย่านได้ไหมเถาพอเถาบ่ย่าน
พ่อเฒ่าบ่ญาติเนาะ
บ่ย่านไป
ซื่อๆอยู่สะพรหักเอามาผูกไว้นี่นะบ่อยู่แล้ว
อืมยุงกิน
<laughs> มาหน่อยมานำทุกคนมื้อนี้ ตกน้ำตะพื้ตะพื้อ
ดึงห้าดึง
มาได้ทุกคนปีนี้นะบ่แอกจัดไปแล้วสองแต้มตอนหัวแรงตัวใหญ่พร้อม
ได้อยู่ให้ขุดยังบ่อันนี้
ได้เขาเจ้าขุดจิรอ
ว่าขุดตอนใดวะ
หวังว่าคือสิโค่นล่มสะพรได้เนาะแซมเก่า
มันมาเป็นปี
อ้ายเห็นกบแล้วแล่นได้ปีกาย
<laughs> บ่ทันเป็นดอกยามเวทนะ
บ่ร้อน
บ่ถือบ่เอ้าบ่ถือฝรั่ง
ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มทุกคนสองทุ่ม
สองทุ่ม เหมือนเดิมบ่ <laughs> สลัดมื้อนี้บ่มีไฟเด้อพี่น้อง
เป็น
มาแบบมืดมนเอามีอยู่ เปิดได้อยู่บ่ เออ <laughs> โอ้ยนี่พี่พี่มาตั้งพี่
เอาขายเบ็ดเลย
เดี๋ยวมาลุ้นนำกันทุกคนตอนแรกว่า สิมานหรือสิจังใด
คนอื่นใส่ได้เฮาจักว่าได้สิได้บ่ได้เนาะ
<laughs> คนอื่นถือเขาก็ต้องถือ
ใส่กระเดือนหน่อย
อีกระเด็นยังแหลนเลยเลย
ขี่กระเดือนยังดิ้นอยู่บ่ ไปะย่างลำลังเขาต่อ
เอากระเดือนมาปิ้งจังเลย
ถ้ามันมืดก็ขออภัยเด้อทุกคนกลางคืน <laughs> บ่คือกลางเว้น แต่เป็นกลางเว้นก็
สบายเนาะผู้ใส่ตัวโปรด
ใส่เกือบบุญนะย่างโคมไปเลยพี่น้องแต่ว่าเฮาน่ะบ่เอามันยาก
ก็เป็นไง
น้ำลายถึกแล้วบ่
น่าจะหนึ่งนะ ใส่ไอเบิ่งดู
ใส่ให้เบิ่งแหน่ กบตัวแรกกลางคืนน่ะมันเป็นจังได
ก็เป็น
กบน้องเฮาได้นี่นะ เอาเอายัดใส่ของเฮากบน้องเฮา
อ้าวปล่อยลงน้อง
<laughs> แต่ก็
อ่าตัวใหญ่เลยกบปีกายนี่มันบ่อาย
อ๋อ ยิ้มออกแล้วนี่นะ
อ่ะเออเบิ่งดู
จักแหละ
แม่นแล้วตัวเหลืองๆอ่ะไงไงไงข้างดูแม่นลีกบปีกายเนี่ยตัวผู้เดียวในข้างดำๆแม่น
แสดงว่าตอนเช้าของอ้ายแล้วบัดนี้ กบในหนองเฮามันหลายเนาะเฮาตึกแฮยามแลงอะถึกตลอด
ข้างข้างออกสีดำๆในบางนี่มันเป็นกบตัวผู้เขียดคือกัน
โอ
ตัวแม่นะมันสิตัวตุ้ยกว่านี้
้ คิดคิดว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่เฮ็ด กบก็เชี่ยวชาญ
ด่านกบ แม่น
เอ้าบ่อยากงูกินกบ
แม่นลีนี่อ่ะ
ต้องไงนี่ก็กระงูนะแต่ขึ้น งูปลา อันนี้นี่กินไก่อินตีนมัน
ก็มาดูก็สอดเด็ดสอดเด็ดก็สอดเด็ด
เรียบร้อยกบเฮา เรียบร้อยกบ
สอดเด็ดก็
กบน้องเฮาน่ะเกลี้ยงเบิด
อ่า
อ่า งูปลากินพี่น้อง
ว้า เบิ้ง เบิ้งเขาไปคุกงูดู
อะไรอ่ะ บอกไป
<laughs>
เอ้าไม่ได้ยะในงูอันนี้นะ
งูงูปลาเนี่ย
งูอันนี้บ่เป็นหยังแต่ว่าคันมันกัดก็เลือดออก
มีผิด
เก็บนั่นแหละ
เดี๋ยวเราสิให้เอื้อยเฮาคุบ
งู
งูพี่น้อง
จัดไปสับเด็ด
เอ้ามันคือตัวใหญ่แท้แอก
สลัด
งูงูปลางูแต่แห
งูงูปลาแล้ว
ขึ้นมาฉัน
งูปลาบ่
เบิ่งหัวมันติ
แอกเหยียบหางมันดูหาสิเหยียบหัวมัน หนึ่ง
หยาด
คุบรถ
สอง
เบิ่งสิเข้าไปก่อน ขอเข้าไปทางในก่อนเด้อ
เพื่อจะกล้าจับได้งู
บ่แอกคือหมานแต่ว่าปีนี้
แก่ขัดเนาะ
ตุ้ยเหยียบหางเหยียบหัวดูนี่ที่รักสิเหยียบแอกไว้ความร่วมมือนี่
ยัดไปไอ้ตุ้ยมา ไอ้ยะ
นี่ตุ้ยตุ้ยตุ้ยนี่
เอองูเนาะ
เหยียบหางมันเกี่ยวแข้ง
งูตังงูตาปลา
ไอ้ตุ้ยเหยียดไอ้ตุ้ยเหยียดได้ไหม
บ่มีผิด เด้ในหางมันสิเกี่ยวนี่
ตรวจกินเองก็เป็น
อืมเดี๋ยวทั้งสองแต้มเลยทุกคนตุ้ย
บ่
ใครกินงูนี่
บ่แอก
ลุงติม
เดี๋ยว
มานอะไร
บ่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 
ปิ้งกินนี่นะมันมันเลยนี่
มันเลย
เดี๋ยวมันสิเกี่ยวแขนบอกก็ ย่านดิ
คือเอียนนี่เนาะ
กบน้องเฮาน่ะ เบิดไปแล้วสามแต้ม
ครับ
เฮ้ยกำมันเกี่ยวมือ
มันคือบ่คายวะ
งูอันเลื่อมเล้าติอันนี้
<laughs> งูปลา
เอองูเลื่อมเล้า
งูปลา
งูปลา
เห็นแล้วมันคายมาก็ บริการจับตะกุอันนี้
บ่ค่ายเห็นแล้วนะมันเริ่มหัดกบแล้ว
ยัง
เอาแต่พวกคลิปไป
<laughs>
มันคือบ่ห้องกบไปชื่อ
สลัดกินงูบัดนี้เดี๋ยวเฮาสิปะบัดนี้ทุกคน
ปลาบ่
เอามา
ดึงออกดูหาตัวกระโตมันกับกบ
ตัวกับประกาศจับอยู่กาจับ
โอ้สิย่านระดับสาวพร
อุ้ยเหมือน
จับมันจับมันงูเห่าไปจักนี่นะ งูเห่าตายแล้ว
มาดูค่ะ
บอกว่านายหยุดหายใจดู
ปะ สิปะเลยได้นี่
ว้า
หางมันจะเกี่ยวแขน
โอเค
อันเยือง
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย โอ้ย คนผู้นั้นก็ได้
อีหยังวะ
แดด
บ่ได้จับน้ำหมูกะ
บอ รุ่นตัดงูมันจะเกี่ยวแขนหมัวนะ
หยาดแดด
แบบนี้นะมันแบบกระยักกระแยงกันนะ
หยาดแดด
เหม็นๆนะทุกคนงูนะกินมันสิออกเหม็นๆจังเนาะ
อืมมันมันกินสัตว์อัน
อ่า
ปลาโดดปลาแต่เป็นลงน้ำ
ปลาอย่างปลางู
ปลามันย้อน
ปลางูมันลงน้ำเลยปุ่มปุ่มลงหานี่
โอ้
เบ็ดไผ่นี่นะ
บ่แม่นเอียนนะพี่น้องงู
บ่ปล่อย
ฟ้า
จับดูไว้แล้วเปลี่ยนดู
ฟ้ามาลอยน้ำนั่นมันจังออก
จับมัน
ปลาลอยน้ำ
บ่เห็นคักมันเลย มันโตโตอยากคือตัวน้อยๆเหมือนในกล่อง
เว้นบ่ เด่น
กบมันที่มันสิตายแล้วตายแล้ว
เออปูลงมาลูก
คันสรุปแล้วผู้ใดหยาดอาหารกันกันแน่นี่เฮาหยาดอาหารงูหรือว่างูหยาดอาหารเฮา
มันมันบ่ได้
มันบ่ได้ปลาเนี่ยมันแห้งกระสอบเขา
มันแห้งกัน สวบขาวสวบขาว
มันก็หิวกันเนาะทุกคน
บ่แม่นดอก
ฮะ เฮ้ย บ่ อย่าเกี่ยวขาเอื่อยเลยเอื่อยแห่งยานงูอยู่ หยุดหายใจดู
เดี๋ยวจะอ่าน
มันอยากกินแต่ สลัดยังหยานอยู่ทุกคนพอสัตว์สัตว์ทุกประเภทนี่เฮาบ่ย่านไปได้
เดี๋ยวจะงู
งูเนี่ยย่านกว่าหมูที่สุดเลย
มันไปเจิมขาออกมา มันเจิมขา
อันนี้ก็เคยถึงมันครบละงูอันนี้นะ
กระยะนู้นไหม
เออแล้วก็งูดังแฮก็เคยถึงมันครบ
จำได้อยู่
ปุ่มลงด้วยฮะ ปุ่มลงน้ำมันน่าสิออกเองมัน กบที่มันเจ็บมันเมื่อย
จุ่มลงกันรีบรีบรีบนะ เออ
มันสิบ่เป็นหยังบ่นี่ บ่ได้ปลาเลยปลามันกินบ่
ที่ตีมันที่เห็นให้มันเจ็บมันปะ
โอ้ยสงสารกบเด้เอาผู้ใดก็เบ็ดแอกดู สงสารกบเนี่ย
เอ๊ะขยันในการกระทำนะ
เบ็ดใหม่มันก็ดีด้วย
มันแห่งสวบเขาก็ก็มันแห่งสวบเขา
มันมันเป็นแต่ญาติงูอันนี้
มันแห่งสวบเขาในน้ำนะแห่งก็กินได้ครึ่งขาตัว
อืม
กบลายนั่นในหนองหันนี่เนาะ
อืม กบนะ
เอาการเบ็ดขอบขอบหัวไปเลย
ยันอย่างเดียวอย่ามันครบมือ
เนาะ มันก็อยากคือกัน
ครบมือมันบาดใหญ่
บาดแบบ
อ่ะจับด้วย
แขวมันนะเป็นแบบ
เหยียบพระไปเลย
แขวแบบคือน้ำน้ำขูดนี่ไหน
หอยไว้ หอยไว้
แขวมันมันเกาะกับหลังเลย
เอามันดึงเลย
มันบริยานคนเนาะงูนี่เนาะ
มันหิว
มันหิวบ่เตย สาวพรรู้จักของว่างูหิวทุกคน
เดี๋ยวผม
ไม่ก็
ถ้ามันบ่หิวนะเฮาเฮ็ดอันนี้มันไปแล้ว
มันบริยานเขาจังติ
มันขึ้นมาแต่น้อง
หน้าปากมันบ่
คายลูกคาย
อันนั้นก็แขวมันก็กับขากบเรียบร้อยแล้ว
มันจะออก
มันจะคายมันคายเอง
มันจะออกบ่ได้
มันบ่อยากคาย
บ่ให้มันมีแต่จะกินตลอด
เธอวินมาน้ำยุ
มันนอนสิตัดขา
ปลาทุกกระดูกกลมจนขาดเบิด
อือหือตายอยู่นี่
บ้าเถอะ
<laughs>
เอาบ่
อื
แล้วก็ดึกดึกลงน้อง
มลูกดึกดึกดึก ดึกดึกดึก
สิดึกกลับขึ้นหลังหรือสิดึก
<laughs>
คือล้างอีกได้
ขึ้นแล้วนะเอาก่อนก่อนแล้ว
บอด
ลอยเอ้ยตาย
แห่งกระดาษตัวใหญ่ ตายแล้วเอาแม่กบนะ
เอาไป
จบแล้วค่ะ
นกยัง
นกจิบเพื่อง บ่ได้นอนห่างซะพี่น้อง
ห้างตัวนั้นก็มีเกาะ
ห่างตัวใด
เดี๋ยวนั้นก็นั้นก็มีห้างของบ่มีไข่บ่มีหยัง
บ่มีไข่บ่มีหยัง
เออตัวนี้ก็มี
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ตัวนั้นก็มีตัวนั้นลูกไปแล้ว
เฮ็ดให้นอน
เฮ็ดเฮ็ดไว้
คนมาแล้วมันไป
ซื่อๆ
ย่านตกน้อง
แดงก็วันนี้
ถึกปลาแล้วขนาดนั้น
ไม่ใส่เบ็ด อันตรายดีเลย ย่านตกน้อง
มันหน่อยถึกปลาแล้วปลาดุก
ระวังตกน้อง
คือประมาณ
ปลาสลาม
ด้วยค่ะ อู้ระวังน้องด้วย
มันหลุด หลุดแล้ว
มันมันหล่มอยู่ก่อน
บ่ล่มดอก
ปลาสลาม
ตัวน้อยๆจอยๆนี่
น้องมัน
ของหนักแกก็เลยใส่ไว้กระมูล
มันมันเป็นตะพังแบบเต็มหลดเลยนะก็เนาะ
แม่น
สรุปลงไปเนี่ยเลิกประมาณสองเมตรไปจ้ะ
หนองรถ
น้องรถจกแต่ว่าตอนนี้แบบถ่วงสูถ่วมสูงทำนี่ประมาณสามผมก็จะ
แมคโคร
เพราะว่าตอนนั้นแบบธรรมดานะสิสองเมตรแต่ว่านี่
เกือบเกือบสามเมตรพี่น้อง
อืม
เกือบเกือบสามเมตรพี่น้อง
ดีดีเออดีเอาปลา
<laughs> ลีนพันกันขนาด ปะ เป็นน้ำตื่นงูนี่ไปจ้ะ
ปะโคมันก็เลยหนีเบิด
พ่อใส่ล้างเดียวอย่างเงี้ย
ฮะ มึงนะ
เดี๋ยวใส่ล้างเดียว
ก็มีกล่อง
มันยังเยอะมันยังเยอะกัด
แห่งใหม่หลายดิ เขาปลาแจกปลาไปเลย เป็นว่าอีหยังยา
รู้นั่นเขา
งูหรือกบตุย
ของสะพรถือเขียด เอ้าบ่ได้ถือ
อ่าคือตัวใหญ่แท้
ครบเอาครบเอา
ว้าตุยครบไหม
ครบเอาติ
มึงจะเอาอยู่ มึงจะเอาอยู่
นี
มึงจะเอาอยู่
่
ไม่ใช่เบ็ดนะเออ
เฮ้ยบ่ได้ถือมันนั่งเผาซื่อๆมันว่าแอบมองเธออยู่นะ
มันนางเขา
มันอ่านกิน
อ่านกิน
<laughs>
มันเห็นแล้ว
ไผ่กระเลืองเสือกระเลือง สลัดนะไผ่กระเลืองเสือผัดขาว
จังเห็นเด้แนมไปไกล
สลอยนะหมูยไผ่ไฟโทรศัพท์เงียงเอา
คือทั้งเบ็ดที่ทั้งที่สิบเดือ
เอาถ้าจะตายเลย
จังทำทำไปใส่ทั้งอันไปหาอย่าง
เฮามาลุ้นเอาละเนาะว่ามื้อนี้เฮาสิได้กบตัวหนึ่งหรือบ่
เกือบที่ต้อง เกือบ
กบกบก็
เกือบที่ต้อง
กบตัวแรกพี่น้องเอ้ยกบบ่ได้อาบน้ำกบดินขี้ตม
ช่วยมนก่อนทอน
อีตนเจ้าเด้
เอาดูเลย
เอามันดูระเบิดอันสิเดี๋ยวจะเอามาก็ได้
เนี่ยเป็นบ้าแล้วเนี่ยเห็นกบแล้วสิยัดโทรศัพท์ใส่ของ
อืมเจ้าลอยกับมาน้ำเขาอยู่พี่น้อง
บ่ได้ยากใส่บ่ขี้กระเดือนนะมันบ่ได้กิน
ถือกบมอมแมม <laughs> เบิ่งลักษณะกบเนี่ยเบิ่งเอาเจ้าของเบ็ดกระหูพี่น้อง
กบไผนี่นะ
กบไม่ก็
<laughs> กบน้ำบ่อาบ เออไปสลัดไปอาบน้ำให้มันเอื่อยเขาไปอาบน้ำให้ ร้อนเก๊กแสก เนี่ยเจ้าของไว้พี่น้องอย่ามันบ่มานตัวน้อยกะมันเฮาได้ตัวใหญ่เขาจังปล่อย
บอกคือมันสิได้
<laughs> บอกคือเพิ่นสิมานนี่
ได้อยู่บ่ ฮะ
<laughs> ร้อนหลังนั้น <laughs> มาเบ็ดไอ้จริงๆอ่ะ
ไปเบิ่งอีกเรื่องต่อไป
อ่าเถอะ
ก็ไปถามท
คือกบบ่ได้อาบน้ำพี่น้อง แม่น
อืมหลาย
มาเหมือนได้ซอยแล้วเนาะ
หัวกำลังสิตายพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งสายบุญสไตล์ชาวลาว
ปาดดิ
อันนั้นบ่เก็บมันก็ยามันรอดแล้วตอนนั้นมันมีขาแล้ว
ทุกคน เนาะ อ้อม
โอ้ย
อ๋อ
<laughs> คิดว่าสิซอย
เออ
นี่หาถึงนี้นะ
ใช่ยังวะ มันบ่ได้มีน้ำเลยแถวนี้นะ
บ่มีแถวไกล
มื้อเช้ามันสิแห้ง
เด้เด้ทางลุ่มนี่เต็มอยู่ไหนานี่
ตัวนี้
ไหตัวเฮาหาเบ็ดอันนี้ลงทิพลงทางนะ มาสิฮุบไปซอยดอก บ่แม่นสิบ่แม่นสิเอาแต่บุญผู้เดียว
หลายผดเลย
เอาฮุบไปเบิดสิใส่ใส่เบ็ดบัดนี้เลย
เราเห็นบ้าค่ะ
เขาฮุบน้ำเฮาไปเบิด
ให้เธอกินเด้ ให้เธอก็สิแห้งมันจ้ะ โอ้ยตอนนั้นน้ำสวนเรื่องอะไรเนี่ย
ไปถือมา น้ำเอ้ยน้ำแห้งเลย
อยู่ในกระโหลกแล้ววันนี้
เด้นี่ใส่นี่เพื่อมันนะมันก็หางยาวเลยนี่
นี่ใส่ดีป่ะ
แมน
กบหน่อยนะหลายหลายกบเป็นลูกหัวมันเป็นกบ
ประมาณเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนาะ
พอดี
พอดีใส่เบ็ดในหอยยำย่าง
พอดียามหนาวๆมันยังเบ็ดอารมณ์อื้อนะ
โคตรหนาวเลย
พอดีบ่อยากตื่นหอยยามเบ็ดยามมื้อเช้า
แต่บรรยากาศดีเลยยามนั้นเนี่ย
ใส่อยู่ถึงนี่บริใส่
บ่ได้ใส่ใส่ตะกร้า
<laughs> บอกบอก ใส่เบ็ดนี่
เยอะเลยกบหน่อย กบหน่อยหลาย
นี่ บ่เห็นห้อยจังไดนี่กินจนขี้ออก
อืมเด่นตัวนี้
บ่ว่าตัวสำนี้ <laughs> กบหน่อยเลยพี่น้อง
หลายเลยเนาะ
กบปีนี้ กำลังสุดเนาะกำลังสุดหาง
กำลังสุดทางกำลังสุดทางแล้วก็บ่จักยังหูก็หู
หูก็หู
เด่นคือตัวนี้
มีไปใส่หรือมีจมูก
กำลังกำลังอันเลาะโคกตัวนั้นเนาะหางบ่ทันได้สุด
อืม เอาน้ำมันคือแห้งบ่ล่ะนี่นะ
ชิ้นเดียว จ้าจะชอบมาใส่เลย
โอ้เขียดโม่มีเขียดโม่ใหญ่
ใช่ อ่ะกบน่ะแตกง่ายๆกบน้อยนะ
กบมีหาง <laughs> ไปกบถือกบมีหางอีกซะเนาะ
ตุบ
เด้
นี่นี่พี่น้องกบหน่อย
ถ้าหลายริมเนี่ยครู
นี่ตัวมีหางก็มีนี่เต้นยั่วๆอยู่นี่นี่นี่
อืมมันคือแห้งหมดแล้วบ่น้ำร้อยระวังเบ็ดเกาะหัวเลยเด้อ
นี่ พอดีมกเลยนี่กบมีหาง
ว่า
ใช่เบิ่งดู
ทำไมเอามาสิโมกบตรงนี้
เต็มยั่วๆอยู่ทุกคน
อืมหลายหลาย
เอาไปปล่อยสิ
นี่แค่นั้นมันนี่บ่มันรอดแล้วบ่ปล่อยก็ได้บ่ตายคันมีหางเออคันมันมีขา
รอดละ
<laughs> เรื่องมีหางก็มีคือตัว
ป้า ก็เบิ่งเลยลูกหมวกน้ำอื่นจัดการกันสลัด
เอาไปปล่อยหรือเอาไปขัว
หาเลาะลูกหมวก
อ้อม จัดไปไอ้ไม่ฟังเด็กหลาย
นี่
อ่ะไปกันนะ
ผู้เต้นยั่วๆอยู่เนาะ นี่
เดี๋ยวเอาขึ้นไปแล้วที
ตัวอันตัวหางมันกำลังสิสุดแล้วก็มี
ป้า ลายนี่ก่อน
ปลากบยังคือหลายแท้นี่นะ
จัดไป
<laughs> กบน้อยยังเป็นว่าลายอลีนี่นะ
หลายเนาะ
<laughs> ดาวมุงอยู่ นี่ก็แม่นี่พี่น้อง
เอาเดี๋ยวไปล้างไหนก็
เดี๋ยวซิซี่บอกคะแนนบ่เห็นนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
แหมันถือกินได้กบตัวนี้หน่อย
น้ำ
ไป
โอ้ยหลาย
แห
ขึ้นให้เทิง
นี่ก็มีทุกคนทุกไงมันที่ตายไปแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เรื่องนี้
โอ้พวกมีเกือบบุตรแล่นลุยกันเนาะ
กบหลาย
กบหลายอลีเห็นแต่กบหน่อย
ตัวนี้ที่ยังเจ๊กนี่กำลังเป็นนี่ก็ยังเขาเรียก
นี่ อ้ากบหน่อย
บ่ได้ดอก
นี่
กบหาน้ำมือนี่
ฮะ ใช่เหรอ อืมปลาเค็งนี่ปลาเค็ง
อ่าปลา ปลาคอปลาเข่ง
ฮะโอ้ย
นี่
ใส่ของใส่ของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาก่อน
<laughs>
นี่
เปิดมาลูกหัวตัวใหญ่
ปลาเค็งหน่อย นี่ปลาเค็งหน่อย
ทำไม
<laughs> ลูกหัวตัวใหญ่
ปลาเค็งก็มี
ขี่เดือดตัวเองแค่นี้นะ
<laughs>
เอาอย่างนี้
มันจะกินนะจังได้จนแห้งหมดเลย
อ่ะเสียบเสร็จแล้วมืออื่นมันหักถึกดอก
เดี๋ยวนี้จะเป็นไงนี่ป้าเดี๋ยวนี้นี่
ไป จุก
พอละ
มาแม่ผลต้องทำเบ็ดผล
อืมตัวนี้แห่งตายคักนี่นะ
ใช่ใช่ดูอ่าเขาอีแม่คือบ่ได้มาเอาจ้ะ
ปลาขาวนอนขอรออยู่
อืม
ตัวตัวดูงานลายตัว
นี่ร้อยคันอยากได้บุญนะฮุบไปลงน้ำ
เออ
อืมอืม
นั่งซักเล็บเอาให้ยาวเลย
มันทุบไปได้
ไป ทั้งได้บุญทั้งได้บาป
โอ้พี่น้องเอ้ย
ขาใต้น้ำนี้
ทั้งได้บุญทั้งได้บาป <laughs> เผาเองอีกนะ
ดูไปแล้วมันตายหมด
ยอมรับอีกเลย
อ่ะ น้ำพายนี้ไม่มีแบบนี้
ระวังเหยียบงูเดี๋ยวเราเบิ่งทางหน่อยเด้อผู้เต้นไปนำก็มี
ก็ก็ถือต้นน้อยก่อน
ถือกบอีกแล้ว
กินพุ่งออก
<laughs>
จะเอาอันนี้ไปฝากกันได้เลย
รีดมันออกเด้อเพิ่นเอาพุงออก
อะกู ยังกะลีดออกก่อน อันนั้นมันก็แห้งหมดแล้วอันนี้นะ
ฮะ เอามันฝนบ่ตกเนาะ มันจะอยู่ได้จักมื้อ
อะกู ผู้ลุงหัว
ง่ายดอกกบพุงออกซะลอย
เด่น วันนี้ก็กำลังสิแห้ง
แล้วหัวกะ
อ่ามีปลาหน่อยมิ
ตัวแห้ง
ปลาซิวมิ
โอ้มาเอาปลา ผ่อนๆเดี๋ยวลายกว่า
เบิ่งคักแล้วนี่นะสะร้อนน่ะเหยียบเข่าตะพื้นตะพื้น เห็นห้อยจักผู้ใดเหยียบเขาเลย
เฮ็ดจังใส่ครับบ่มีตาอยู่
นี่นี่
อืมปลาน้ำขอน
เบ็ดนั้นบ่ถือกันนะ
สิกินบ่กินบามขอนไปทั่ว
อืม บ่มีตาอีกแล้วผู้นี้กะโอ้เหยียบตะพื้ตะพื้บางแน่น่ะ
อืมตามันบ่มี
หนา
ตาบ่
อีพ่ออีแม่กับอีพ่อจังหวะชวนกันเอาปลาน้ำขอนจะบ่ได้มือ
นี่ นี่ อาบน้ำก็พอนะ
ปล่อยดูลอยกบน่ะ ตัวน้อย
อืมอื่นมาเอาปลาน้ำขอนก็
ใช่ เออพุ่งมันออกเออพุ่งมันออก
ปลาดุกบ่หรือปลาซิวปลาซิวเนาะ
ซิว
หมุนเมื่อไรพี่น้องเอ้ยกกเขาผู้เจ้าดอก
กูเขา
บ่มีผู้ใดหายดอกกกเขาก็กกเขาผู้เจ้า
หาคาแล้วเนี่ย
บ่ปล่อยแล้ว
ปล่อยไปตอนนี้
เออ แม่น
กูเหยียดพุ่งมันเขาก่อนเออเหยียดใส่มันเขาก่อน
ไม่เกาะกบ
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก
จะตายไอ้กับเวท
เอาดูปลาซิวนี่
อ๋อ
ปลาซิวปลาแม่แม่พันธุ์นี่
อ๋อดูนี่วะ
ปลาพี่น้อง สิเอาไปปล่อยใส่บัดนี้
มื้อนั้นนะคะมาเอากระสอบแปรนะคะปล่อยนั่นนี้ทุกคน
ก็เลยหลาย
ก็เลยลายให้หลุม
ปล่อยบน <laughs> ปล่อยปล่อยบนน้ำแห้งคือเก่า
อ่ะ ขาดพอถึงอยู่
ไปถึงหน่อยเลยว่าจะฟังฟัง
ขาดบ่ถึงก็เลยต่อขาดลงไปอีก
อ๋อ อืม อ๋อ
ปุกขี้กระเดือนได้เลย เก็บใส่เก็บใส่เลย
โอ้ยมันกันนะกันวะ
บ่ว่าตัวมัน
ปา
ละหวก
ด ปาด
ดวงอะไร
ปาด ปาด เดี๋ยวคือเอามาปล่อยไว้นี่เว้ย
เกียงก็เกียงดีแล้วเนาะ
อืมทุกคน
มันไปนั่นก็มีเลยดูหัวมันเต็มดอกดอง
อื่นก็ตายก่อน
เอาครูลงครูลงอยู่ไปถอกเส้น
ไปดู ให้เทิงบูมิให้เทิงสุดน้ำลาย
บ่
ลงเบิดแล้วขนาดนี้
เฮีย เฮียเฮียบอกอันนี้ เฮีย
บ่ได้เฮีย ใส่เซ็งกันพี่น้องล้างนี่กับล้างนั่นเดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ดสลอย
อะไร
น้ำแห้งปะ
อุ๊ย ก่อนเก็บหมก
กบเขียดโม
บอกอะไรวะ
กบขี้โม
เรียบร้อย
ตบ
เสียงกบ
เสียงดังเสียบอก
เสียงดังฟังสัตว์ บ่หักกระหยัดเดราคามันหักคอรถบ่แม่น
อันเนี้ย
เอา
โอ้
เอาใส่ของน้ำเอื้อยตัวนั้น
หลาย
อยู่ตามทุ่งตามป่าก็มีสร้างปั้นหมอรอให้เลยพี่น้อง เพราะว่ามันคือ
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
มันคือ แมงจุดจี่พี่น้องเฮ็ดเวียกกลางเว้นบ่ได้หมอนี่นะเฮ็ดได้แต่กลางคืน
จังเวียน
เฮ็ดกลางเว้นนะ
เฮ็ดเลย
ไอ้ก็
อาจสิถึก
ไอ้ก็
อาจสิถึกคนเหยียบหรือบ่ก็งัวเหยียบ อีหยัง มักหยา
อืมบ่ได้เห็น
อืมสลัดนอนลายเลยพี่น้องเต็มแข้ง
คนเหม็นเป็นเหม็นเนาะ
คนเหม็นบ่เป็นเหม็น สะพรผมมันกินบ่ได้มีแต่ขา
จะลอยกันที่เพิ่นเซฟบ่เบิด
สลอยกินบ่ได้เออคือว่าแล้วสิเพิ่นคาวไปมั่นใจ
ห้ามเราบ่ได้เซฟ
เฮากะคือกันพี่น้อง เอาเบิ่งเบิ่งบักนี่มีอยู่บ่
มามันคือบ่ปัก
กำลังสิเมื่อพี่น้องตอนนี้ก็
เปีย
เบ็ดกระยามได้หลายแล้ว
โอ้เหล็กกบเต็มของ
สลัดน่ะได้กบเต็มของ
อืมนี่จะโตน้อยหน่อย
มีแต่ มีแต่ลูกมันกบมีหางพี่น้อง
เอาให้ในของหนึ่ง ของไม่ไผ่
วงใดนี่เฮาไปเบิ่งกัน พวกก่อสร้างมาแล้วทุกคนบัดนี้เฮามาเบิ่งนักนักเดินทาง อันนี้นะนักเดินทางบ่มีจุดหมายหมุนไป
บ่มีจดหมายยังวะ ปล่อยยังอยากกินแล้วก็ไป
อันนี้ก็นักเดินทางกันพี่น้องขาบไข่เลาะ
อืม
หมดแดง
เขาเหยียบพังมาจ้ะ
เดี๋ยวก็โต <laughs> มันบ่เห็นในดินแน่นอนหมดแดง ฮอนน้องแล้วทุกคนตอนนี้ก็เอื้อยเฮาก็ สิเอาลูกฮวกมาปล่อย
เจ้าก็ตายเลยจ้ะ ย่างมาแล้วประมาณกิโลนึง
มันเต็งกันค่ะมันตายกันแต่ว่าเรื่องมันแห้งนะมันบ่แห้งมันกลางคืน
งูสิกลับมากินเบ็ดที่เก่าอยู่
บ่ฮู้เด้
ถ้ามีกบมันก็กินถ้าบ่มีก็บ่กิน
จะเห็นได้เยอะเยอะ เบิ่งดู มันบ่ตายเสีย
นี่พี่น้องผลงานมื้อนี้นะแต่ละหัวกบ
เต็มของกูเด่น
อ่ะจัดการ
ปล่อยมันก็ไปเบิดละกบเขียดเอาบ่ตุ้ย
ลงเลย <laughs> ลงเลย
เอาปล่อยบัดนี้จ้ะปล่อยบัดนี้ เอ้าตายเลย
ว่าว่า
กบก็บ่ได้หลายให้เนาะ ไปเลย
มื้ออื่นจังเอากบใหญ่
นี่
ยังบ่ตายเนาะ
มันน่ะละกบหลายหลายเลยเอามาปล่อยใช่ไหม
บัดยามแล้งมันแล้วกบเต็มน้อง
ก็ใส่มัน
เอาคือบ่พากันลงใช่บัดนี้
สิเบ็ดเออตึกแฮยามใดก็ถึก
แล่นมาพวกนั้น เขาแล่นลิ้นนี่
ไปก็ไปไปก็ไป
อ่า
ปิดไฟดู
ปิดไฟจะได้ปล่อยลูกหวกอยู่
ไปเอาพี่
ปลาซิวน่ะตาย
ก็สิว่ามันเป็นสัตว์ที่แบบว่า
อ่อนแอ
อ่อนแอ
ปิดไฟปิดไฟ
บ่ทนกันกับอีหยังเลย
เห็นเดี๋ยวเขาหน่อย
เบิ่งแหน่ขึ้นมาเบิ่งหน้า
กบเขียด
โอ้ยบ่ได้มาเบิ่งหน้าจักดีบ่จักทางไป
กำลังตั้งสติก่อนสตาร์ท
เอ้า คือว่าฮุบเสียจนเจ็บมือเจ็บตีนบัดปล่อยคือเบิดไวแท้ก่อ
มันออกมาป่องมันมาจากมันไต่ขึ้นแล้วก็ออก
แล่นพวกนี้
ย่าน
เบิดแล้วทุกคน จะคิดได้บุญหรือได้ยังเฮายังบ่จักเนาะทุกคนแต่ก็ได้บุญ
ได้กบไหมแหละปล่อยกบ
เดี๋ยวของตกลงน้ำ
แม่งละงามก็เอามาปล่อยได้เป็น
มันมานำกันได้ฮุบเอาฮุบเอา สัตว์หูดๆได้ก็อ้ามันกินกันเองเด้
ใช่ เออมันกินตัวน้อยเนาะกบว่าแต่เป็นกบเลยเริ่ม มี มีการอยากกินตัวน้อยเลย
มันตามไหม
เหมือนตายแล้วบ่เนาะ
ปลาเห็ด
ตายแล้ว
ลืม
ตายแต่โตมันถึกกิน
เฮามาปล่อยกบเลยนี่เฮาบ่ได้ลักเอาเบ็ดตัวเด้อ
ตามตามตาม
แนวตัวมีแขนมีขา
ไอ้เอ็ก เอ็ก
ปีแล้วนี่อีพ่อเราเอามาลงนั่นนี่นะกบลายมันนั่นนะเนาะ
ภาษาเอง
หอดยามเดือนสี่เดือนหาตึกแฮยังถือกบอยู่
สอนก็ถือกบหลาย
เอ อเอ็กเซนในกบลายอยู่
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานพี่น้องของเฮาน่ะบ่เบิ่งก็ได้พี่น้องถอกของบางใด
เป็นลูกหัวเลย
แต่ละหัว
ก็
ฮะ บ่อยากน่ะมาได้เหมือนนี่นะ
บุเนี่ยบุเนี่ย
ฮะ
นั่นนะ
ใหญ่เนาะ
อืมถือกบ ตัวใหญ่
บ่ได้ตายบ่ตัวนี้
ห่วยตัวนั้น
ตายสินี่มีบุเนี่ยไอ้มี
อืมมีเข้าตา
มันจะเป็นกบเก่า
โอ้ พอได้พอได้ปิ้งพี่น้องพอได้ป่นมื้อเช้า
ไหนมา
บ่ได้
มีทั้งกบ
ของไอ้มาก็จะ
มีทั้งอันกระปู
ไงบ่ตัวใหญ่
อืม แต่สิได้เมียแล้ว
อืม
อืม
เยี่ยง
ทั้งลูกปลาดุก
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งของสะพรทุกคน เอาคือของแหงแท้เอาปลาเท่ากบตัวใหญ่เลย
ก็เดี๋ยวแอกเดลไลน์เปิดมาได้ไลน์กว่า
อือหือสะพรพี่น้อง
ยังไปจะตาย
ได้พ่อปิ้งโมเมนต์พ่อป่นได้หลาย
แอกไปตายดิ
มานเลยเนาะคนเสือเหลือง แสดงว่าแซมปีนี้นะยังเป็นของสาวพรคือเก่า <laughs> แอ๊กเงียบๆนั่นนี่นะถึกหลายกว่าโตได้
เอาแบบว่าไปปล่อยมันไอ้ อ่าเนาะ ไอ้เลยสองโต๊ะไอ้
ทำหน่อยเด้
โต
ของใหญ่กว่าหมู่มาเนี่ย ของใหญ่กว่าหมู่
เฮ้ยดู
คือคือบ่เจอเป็นใหม่
อืมมันตัวใหญ่แต่ทางมันนะสองตัวก็ตัวใหญ่
อืมของทำหน่อยถือตัวใหญ่ตัวสอง
พอดีปน
ตัวสองสองตัว <laughs> พอดีปนยังมือสาว
ของเล็กไร
โอ้แอบหลาย
บ่บ่บ่ได้ซ้ำของตัว
แอกหลายๆกว่าห้องตุ้ยบ่
แอกของของของกัน
สรุปของไฟได้หลายกว่า
ปลาอันนี้
ของเฮาตัวหน่อย
เออแอกได้หลายกว่า
เออแอกหลายกว่าแอกของแซ่บเด้อ
ของแอกกับตัวใหญ่
เอาเดี๋ยวเบิ่งมืออื่นเนาะตอนกลางคืนเนี่ยบอแอกเอาไปละแซม
ของเฮาแทงดิ้นอะไรหลาย
ของแอกตัวใหญ่แล้วมันก็มีชื่อลายของเฮาตัวน้อย
แต่ว่า คันว่าเรื่องความร้ายนะเฮาได้ร้ายกว่าหมู่ทุกคนเฮาได้ลูกมัน
แม่นสิเต็มของค่ะ
อืมเป็นไอเดียของเอื้อยเฮาเห็นอะไรสิชนะ
ชนะแล้วเย้
ชนะ
เดี๋ยวว่าไม่ได้คิดเขา
<laughs> ไปเอารางวัลนะบ่เฒ่า
เดี๋ยวสิก่อน
กลับแล้วทุกคน เกือบเกือบสิบโมง สาวพรกับสาวร้อยกับเมื่อเฮือนเขาจะเอากระเป๋าหน่อย เฮาบ่แอกก็เอื้อยเมื่อทางนี้ มื้อนี้นะ เฮาบ่มีหยังเลยพี่น้อง ของกับของเป้ามา
มีแต่มอยกับรอยยิบ
<laughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้สนิทก่อนทุกคนพอกันคลิปมื้ออื่นตอนพยายาม ว่าสิมานหรือบ่มาน รอติดตามรับชมพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
กดไหน ไหน มาน้ำมันแอก ยังไง